พรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ สิบห้า แอสตันวิลล่า หนึ่ง ต่อ สอง อาร์เซนอล เป็นบิ๊กแมตช์ที่สูสีมาก วิลล่าฟอร์มดีในบ้าน แต่จ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลยังแข็งแกร่ง และมีเกมรับที่ดีกว่า น่าจะบุกมาเบียดชนะไปได้ เอเวอร์ตัน หนึ่ง ต่อ หนึ่ง นอตติงแฮมฟอเรสต์ ฟอเรสต์เพิ่งเก็บชัยชนะมาได้ มีความมั่นใจขึ้น ขณะที่เอเวอร์ตันฟอร์มยังทรงๆ คาดว่าจะเป็นเกมที่อึดอัด และจบลงด้วยการแบ่งแต้ม นิวคาสเซิลยูไนเต็ด สอง ต่อ ศูนย์ เบอร์ลี่ นิวคาสเซิลแข็งแกร่งในบ้าน ส่วนเบอร์ลี่ยังหาฟอร์มเก่งไม่เจอและรั้งท้ายตาราง นิวคาสเซิลน่าจะคว้า สาม แต้มได้ไม่ยาก แมนเชสเตอร์ซิตี้ สาม ต่อ ศูนย์ ซันเดอร์แลนด์ แมนซิตี้มีคุณภาพทีมที่สูงกว่ามาก แม้ซันเดอร์แลนด์จะทำผลงานได้ดีในนัดล่าสุด แต่มองว่าซิตี้จะครองเกมและยิงขาดในบ้านตัวเอง ท็อตแนมฮอสเปอร์ หนึ่ง ต่อ ศูนย์ เบรนท์ฟอร์ด สเปอร์ต้องการชัยชนะเพื่อเรียกความมั่นใจหลังฟอร์มตกลงไป เบรนท์ฟอร์ดยังไม่นิ่ง คาดว่าสเปอร์จะเปิดบ้านเฉือนชนะไปได้แบบหืดขึ้นคอ
บอร์นมัธศูนย์ต่อ สอง เชลซี เชลซีต้องการชัยชนะเพื่อกู้หน้าหลังแพ้มาอย่างน่าผิดหวัง แม้บอร์นมัธจะเล่นในบ้านได้ดี แต่ศักยภาพของเชลซียังเหนือกว่า และน่าจะกลับมาทำผลงานได้ดีลีดส์ยูไนเต็ด หนึ่ง ต่อ สาม ลิเวอร์พูลลีดส์ฟอร์มดีขึ้นมาก แต่ลิเวอร์พูลแม้จะสะดุดในนัดล่าสุด แต่ก็เป็นทีมใหญ่ที่มีคุณภาพเกมรุกสูง และต้องการชัยชนะเพื่อไล่กลุ่มบน คาดว่าจะเปิดเกมบุกและยิงได้หลายประตู ไบรตัน สองต่อ หนึ่ง เวสต์แฮมยูไนเต็ด ไบรตันเล่นเกมรุกได้น่ากลัวในบ้านตัวเอง ส่วนเวสต์แฮมฟอร์มยังไม่คงที่ แม้จะยันเสมอกับแมนยูได้ แต่มองว่าเกมรุกของไบรตันจะเอาชนะไปได้ ฟูแล่ม ศูนย์ต่อ หนึ่ง คริสตัลพาเลส พาเลสฟอร์มดีอย่างต่อเนื่อง และมีเกมรับที่เหนียวแน่น ขณะที่ฟูแล่มยังขาดความสม่ำเสมอ คาดว่าพาเลสจะบุกมาเก็บชัยชนะไปได้แบบหวุดหวิด วูฟแฮมตัน ศูนย์ต่อ สอง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด วูฟอยู่ท้ายตารางและฟอร์มย่ำแย่ต่อเนื่อง ส่วนแมนยูต้องการชัยชนะเพื่อไต่อันดับ แม้จะเล่นนอกบ้าน แต่มองว่าคุณภาพผู้เล่นและแรงจูงใจที่มากกว่า จะทำให้แมนยูคว้าชัยชนะไปได้